เราไปปักธงก็แสดงว่าต้องมั่นใจว่า
มันเป็นอธิปไตยของเราอ่า
ก็แค่นั้นแหละใครจะไปพูดอะไรก็พูดไป
อืม อืม
รัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้ คนไทยก็พูดแบบนี้
อืม อืม
บรรยากาศในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีหลังครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของวันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปชาวบ้านกลับเข้ามาใช้ชีวิตตามปกติพ่อค้าแม่ค้ากลับมาเปิดร้านเหมือนก่อนหน้าที่ไม่มีการปะทะภายในพื้นที่ไม่มีเสียงปืนหรือเสียงระเบิดแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมายังคงพบโดรนบินในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบกทำให้สถานการณ์ในช่วงกลางคืนยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเช่นเดิม ขณะที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมครม.เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนภายหลังครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของการหยุดยิงว่าก็ดีตอนนี้ก็หยุดยิงแล้วเมื่อถามว่ากระทรวงการต่างประเทศจะมีการบรรยายสรุปให้กับคณะทูตในประเด็นเรื่องของชายแดนอย่างไรนายสีหศักดิ์ระบุว่าตนจะไปบรรยายให้กับทางคณะทูตต่างชาติที่กระทรวงการต่างประเทศในช่วงบ่ายวันนี้โดยมีการบรรยายถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่การประชุม จี บี ซี และการที่ตนไปพูดคุยสามฝ่ายกับนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนที่นครคุนหมิงประเทศจีนกับนายปรักสุคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชา ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนได้ฝากอะไรกลับมาหรือไม่นายสีหศักดิ์ระบุว่าเขาไม่ได้ฝากอะไรฝากมาในเรื่องความปรารถนาดีที่อยากเห็นสันติภาพในภูมิภาคและความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้กลับสู่สภาวะปกติ สำหรับกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยได้แจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนหรือไม่นายสีหศักดิ์ระบุว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกไปแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปตรวจสอบว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือเก่าแต่เราไม่อยากให้เหตุการณ์พวกนี้กระทบต่อการหยุดยิงเพราะถือว่าทุกคนต้องเคารพและปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกัน
ชายแดนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับก็ก็ตอนนี้ก็หยุดยิงนะครับ ก็โอเคครับ ก็ ต้องดูสถานการณ์ต่อไป
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแถลงอะไรให้กับนานาชาติที่เป็น
อ๋อเดี๋ยวผมผมจะบรรยายสรุปให้คณะทูตบ่ายนี้ที่กระทรวงต่างประเทศครับสองโมงครึ่ง
แนวข้อมูลที่ท่านจะได้
ก็ก็บรรยายก็คือตั้งแต่การประชุม จี บี ซี เป็นยังไง แล้วก็ที่ผมไปประชุมล่าสุดที่คุนหมิง
ค่ะ
ได้ผลยังไงนะครับ ก็จะ
ท่านทางที่รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเนี่ยฝากอะไรมาถึงประเทศไทยเราบ้างคะ
เขาเขาไม่ได้ฝากเขาฝากความปรารถนาดีที่เขาอยากจะเห็นสันติภาพในภูมิภาคเห็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชากลับสู่สภาวะ ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ แล้วท่านได้เรียนบอกไหมคะว่าในเรื่องของทุ่นระเบิดที่ทหารเราเนี่ยเหยียบแทบจะทุกวันหลังจากที่
ก็อันนี้ก็ต้องบอกไปว่าเหตุการณ์พวกนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันทุ่นระเบิดใหม่ทุ่นระเบิดเก่าแต่มันต้องมีเขาควรต้องให้ความร่วมมือเพราะเราไม่อยากให้เหตุการณ์พวกนี้มันกระทบต่อการหยุดยิงนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าทุกคนต้องเคารพ ปฏิบัติตามที่เราตกลงกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ล่าสุดวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารได้โพสต์คลิปนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังพ้นกำหนดหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยบอกว่าเราไปปักธงที่ไหนนั่นคือพื้นที่ของประเทศไทยนายกหนูเมินฮุนเซนไม่ยอมรับการยึดแผ่นดินไทยคืนด้วยการใช้กำลังลั่นเราไปปักธงที่ไหนก็แสดงว่าเรามั่นใจว่านี่คือพื้นที่ของประเทศไทยใครจะไปพูดอะไรก็พูดไปรัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้คนไทยก็พูดแบบนี้เผยยังไม่ได้ฟังผลการประเมินหลังครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหยุดยิงไทยกัมพูชานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงมาหลังประชุมครม.และให้สัมภาษณ์ภายหลังครบกำหนดหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการลงนาม Joint Statement ระหว่างไทยกัมพูชาแล้วว่ายังไม่ได้ฟังผลการประชุมประเมินแต่เราก็ทำตามข้อตกลงส่วนจะปล่อยตัว สิบแปด ทหารกัมพูชาเลยหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่ทราบเป็นเรื่องของคนดำเนินการสำหรับกรณีที่สมเด็จฮุนเซนไม่ยอมรับการยึดและปักธงของไทยถือเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์ชายแดนไม่ได้สงบจริงใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าเราไปปักธงก็แสดงว่าเรามั่นใจว่านี่คือพื้นที่ของประเทศไทยก็แค่นั้นแหละใครจะพูดอะไรก็พูดไปรัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้คนไทยก็พูดแบบนี้
ท่านนายกจะไม่ต้องเดินตามครับนิดนึงครับนิดนึงจะไม่ต้องเดินตามครับ
มีอะไรคืบหน้าไหมคะ หลังเที่ยงแล้วครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยค่ะ
เขาดำเนินการอยู่
ค่ะ หมายถึงว่าเขาดำเนินการอยู่กับกองทัพ
ยังยังไม่ได้ฟังผลงานประชุมประเมินแต่เราเราไม่มีปัญหาครับเราก็ทำตาม
อืม
ข้อตกลง
อืม ค่ะ
ยังไม่ทราบ ตรงนี้เป็นเรื่องของ คนดำเนินการ
ค่ะ แต่ขออนุญาตถามนิดนึงแต่สัญญาณที่ทาง สมเด็จฮุนเซนออกมาพูดในลักษณะที่ว่าการยึดและปักธงเนี่ย ไม่ถือว่าเป็นการ ไม่ถือว่าไม่ยอมรับอะค่ะ
ก็ลองดู
ตรงเนี้ยมันมันมันเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่ามันจะไม่ได้สงบ
ไม่เอาพูดไปก็
จริง
เราไปปักธงก็แต่เราต้องมั่นใจว่า
มันเป็นอธิปไตยของเรา อ่า
ก็แค่นั้นแหละใครจะไปพูดอะไรก็พูดไป
อืม อืม
รัฐบาลไทยก็พูดแบบนี้คนไทยก็พูดแบบนี้
อืม อืม